มีการศึกษาวิจัยในผู้ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วดูซิว่าโอกาสการรอดชีวิตเป็นเท่าไหร่ การศึกษาเนี่ยเขาแบ่งเป็น stage คนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ stage 1 stage 2อยู่ด้วยกันเนอะแล้ว stage 3 stage 4อยู่ด้วยกัน เขาพบว่าโอกาสรอดชีวิตของมะเร็งลำไส้ใหญ่ใน 5 ปีเนาะของ stage 1และ stage 2อยู่ที่ 76% หมายความว่ามีคนเสียชีวิตภายใน 5 ปีเนาะ24 คนรอดชีวิตอยู่ที่ 76% แต่ว่าถ้าเกิดผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมีภาวะ sarcopenia sarcopenia คือภาวะที่กล้ามเนื้อเรามันฝ่อลีบลง โอกาสการรอดชีวิตเนี่ยจากเดิมเนาะ stage 1 stage 2ใน 5 ปีเนี่ยรอดชีวิตอยู่ที่ 76% เนาะจะลดลงเหลืออยู่ที่ 67% เท่านั้น ก็คือถ้าเกิดเรามีภาวะกล้ามเนื้อฝ่อลีบเนี่ยเราจะเสียชีวิตมากขึ้น กล้ามเนื้อเราจะสลายไปเรื่อยๆ ทุกๆ ปีอยู่แล้ว ตั้งแต่อายุ 25 กล้ามเนื้อเราจะสลายหายไปหายไปหายไปเรื่อยๆ ทุกปีแต่ถ้าคุณเป็นมะเร็ง มะเร็งเนี่ยเป็นเซลล์ที่แบ่งตัวเร็ว ต้องการพลังงานเยอะ เวลาเรากินอะไรไปกินน้ำตาลไปกินแป้งไปมะเร็งก็แย่งสารอาหารเหล่านี้ไปทั้งหมดแหละ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณไม่ค่อยทานคุณคุมอาหารเป็นอย่างดีเนี่ยมะเร็งก็จะกินกล้ามเนื้อเราเป็นอาหาร มะเร็งก็จะยิ่งเป็นตัวที่ทำให้กล้ามเนื้อเราถูกสลายออกมา แล้วก็ใช้เป็นพลังงานให้กับมะเร็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณเป็นมะเร็ง ความเสี่ยงในการเกิดภาวะ sarcopenia คือกล้ามเนื้อฝ่อลีบยิ่งมีมากขึ้น แต่ในคนที่เป็น stage 3 stage 4 stage ที่มันเป็นมะเร็งที่มันลุกลามมากขึ้น อัตราการรอดชีวิตใน 5 ปี ถ้าคุณไม่มีภาวะ sarcopenia เนี่ยเหลือรอดชีวิตอยู่ 44% 44 ใน100 คนตายมากกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดคุณมีภาวะ sarcopenia คุณจะเหลือรอดชีวิตอยู่เพียงแค่ 32% เท่านั้น เสียชีวิตไป 2 ใน 3 เนี่ย เพราะฉะนั้นจะบอกว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีผลในการพยากรณ์โรคมะเร็งด้วย ดูแลกล้ามเนื้อของเราให้ดีตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ใช่ว่าต้องรอเป็นมะเร็งนะ สิ่งสำคัญในการรักษากล้ามเนื้อไว้ 2 อย่างหลักๆที่สำคัญ อันที่ 1 คือออกกำลังกายกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาสำคัญมากเมื่อเราสูงอายุมากขึ้นเนาะ อย่างที่ 2 ก็คือสารอาหาร สารอาหารเนี่ยที่ช่วยป้องกันในการสูญสลายของกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดเนาะก็คือตัว HMB มีงานวิจัยเนาะที่ตีพิมพ์ในปี 2022 นี้เนาะเขาศึกษามะเร็งหลากหลายชนิด แล้วก็ให้สารอาหารตัว HMB นั่นแหละเข้าไปช่วยทดแทน HMB จะเป็นตัวช่วยเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อเนาะเขาพบว่าได้ประโยชน์ ซึ่งมีอยู่ 15 study เนาะใน 15 study เนี่ยมี 6 งานวิจัยที่เป็น RCT เป็นงานวิจัยระดับดีอ่ะเป็นเกรด D เขาก็พบว่าไอ้ตัว HMB เนี่ยกับผู้ป่วยมะเร็งเนาะซึ่งอันนี้ไม่ได้จำกัดว่าเป็นเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วนะเป็นมะเร็งอื่นๆหลากหลายชนิดเนี่ยเขาพบว่ามีประโยชน์ในเรื่องของการรักษากล้ามเนื้อของเขาเอาไว้ได้ไอ้ HMB มันคืออะไรล่ะปกติเนี่ยเราจะรู้กันว่าเวลาเราต้องการจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยต้องอาศัยสารอาหารคือโปรตีนเวลาเรากินเนื้อนมไข่เข้าไปเนี่ยเราได้โปรตีนเนี่ยหรือว่ากรดอะมิโนเข้าไป 20 ตัวกรดอะมิโนในเนื้อสัตว์ต่างๆเนาะหรือโปรตีนมีอยู่ 20 ตัว ตัวที่เอาไปสร้างกล้ามเนื้อได้เนี่ยมีเพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นเนาะอีก 17 ตัวที่เหลือเนี่ยไม่มีความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อได้ 3 ตัวนี้เขาเรียกกันว่า branch chain amino acid มีลิวซีนไอโซลิวซีนแล้วก็แวลีนแต่ใน 3 ตัวเนี้ยตัวที่สำคัญที่สุดคือตัวลิวซีนถ้าปราศจากลิวซีนแล้วมีไอโซลิวซีนกับวาลีนก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะว่าลิวซีนเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อของเราถ้าไม่มีลิวซีนมันจะไม่มีตัวกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้ออีก2ตัวที่เหลือเนี่ยไอโซลิวซีนกับแวลีนนะครับเป็นตัวที่มาช่วยเสริมลิวซีนเท่านั้นเองเป็นตัวช่วยเกี่ยวกับการใช้พลังงานของเซลล์กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นตัวหลักจริงๆคือตัวลิวซีนนะครับเป็นตัวกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อทีนี้ลิวซีนเนี่ยจะถูก metabolize ในร่างกายเราเนาะจะถูกเปลี่ยนไปเป็น HMB นั่นแหละแล้ว HMB นั่นแหละเป็นตัวป้องกันการสูญสลายของกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดมันเลยมีการเอา HMB มาทำวิจัยกับผู้ป่วยมะเร็งเนาะในการที่จะป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อของคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยสูญสลายไปพอเวลากล้ามเนื้อเขาคงอยู่ไม่มีภาวะ sarcopenia เนี่ยโอกาสการรอดชีวิตจากมะเร็งของเขาเลยเพิ่มขึ้นอย่ารอให้เป็นมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษามวลกล้ามเนื้อของเราไว้ด้วยอะไรเราต้องออกกำลังกายประกอบกับเรื่องของสารอาหารต้องทานโปรตีนให้ถึงทานโปรตีนให้พอถ้าใครที่รู้สึกโอ้โหทานไม่ถึงทานไม่พอทานไม่ไหวนะครับเคี้ยวลำบากการทานโปรตีนเสริมตัวที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันการสลายกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดก็คือตัว HMB นี่แหละดูแลกล้ามเนื้อเราตั้งแต่เนิ่นๆนะอย่ารอให้กล้ามเนื้อมันสลายไปมากแล้วค่อยมาดูแลนะครับ